ตึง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  เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hatosama Channel นะฮะอยู่กับผมนะฮะ Hatosama นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Plants versus. Zombies นะฮะ ตอนนี้ เนื่องจากว่า ตอนแรกผมอัดไปแล้วไฟล์มันเสียนะฮะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยว ผมทำการสร้างตัวใหม่ให้เลยฮะชื่อ ชื่อใหม่ล้างเลยฮะล้าง มา อ่ะ รายละเอียดก็ Plants versus. Zombies นะฮะทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สาม สาม สามเกมด้วยกันนะมี ภาคหนึ่งนะฮะภาคหนึ่งก็เป็นนี่แหละฮะเป็น พี ซี ฮะ Plants versus. Zombies นะฮะแล้วก็โทรศัพท์ Android iOS ก็มีนะฮะ แล้ว Plants versus. Zombies สองนะฮะตอนนี้ใน พี ซี ก็ยังไม่มีวางขายนะฮะ มีแค่ ในโทรศัพท์ iOS กับ Android นะฮะก็ไปหาโหลดฟรีนะฮะโหลดฟรี Plants versus. Zombies นี่ภาคสองฮะฟรีครับ ก็ ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ฮะแล้วอีกเกมหนึ่งก็คือ Plants versus. Zombies อ่า Warframe หรือเปล่า Garden Garden Warframe มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็น พี ซี ฮะเป็นของ พี ซี ที่ เป็น เอ ฟ พี เอส แต่ว่าเป็น ต้นไม้นะฮะต้นไม้กับซอมบี้แยกเป็นสองฝ่ายฮะ มันครับมันก็ หาซื้อของแท้กันได้ทุกๆร้านนะฮะ ผมไม่มีสังกัดอยู่ <laughs> ก็เอามาเริ่มกันดีกว่าครับไป <laughs> พบกับเกม Presents Plants versus Zombies ให้เสียงภาษาไทยโดยกูเอง อ่า ตอนนี้ โอ้โห คลิกที่ต้นไม้ฮะแล้วเราก็ปลูกลงไปในพื้นหญ้านะฮะโอ้โหแค่นี้เองโอ้ง่ายๆครับ แล้วเราก็เก็บพระอาทิตย์นะฮะ อันนี้จะได้ทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับ นี่พอเราได้ครบแล้วเราก็ปลูกใหม่ได้นะเราก็ปลูกเพิ่ม เออ ตอนนี้ซอมบี้ก็มาแล้วครับโอ้ยแลบลิ้นมา จะผ่านได้ไหมโอ้โหไม่ผ่านครับ โอ้ยมาแล้วเอ้ย โอ้เห่าเหมือนหมาเลยโอ้โหไม่ผ่านครับ
Brains.
ผมก็แปลกนะครับ ทำไมซอมบี้แม่งใส่ชุด เหมือนกันทุกคนเลย ทรงผมก็ทรงเดียวกัน โอ้โห แต่บางตัวก็ แลบลิ้น บางตัวก็ไม่แลบลิ้นนะฮะ สงสัยเขาหิวข้าว เราก็ได้ Sunflower ครับ อ่า มันก็จะให้ ให้ดวงอาทิตย์เรามาครับ อ่า ไอ้ดวงที่มันตกมานั่นแหละ ทีละยี่สิบห้าครับ โอ้ อ่า นี่เราก็ปลูก Sunflower ได้แล้วครับ อืม อ่า บอกให้เราปลูกอีกสามต้นฮะ อ่า ยิ่งมี Sunflower มากครับ คุณก็ยิ่งได้ ดวงอาทิตย์ที่สามารถปลูกพืชได้เร็วขึ้นนะฮะ ถ้าผมแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษหรอกครับ ถูๆไถๆได้
The zombies are coming. Brain.
มาแล้วครับ อืม ตัวแรกของเรา แปะ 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 เฮ้อ ข้าจะไปให้ถึงฝัน เออ เออ ฝาก ด้วย ชอบต้นไม้อะ ในบรรดาสองต้นเนี้ย สอง สองต้นเนี้ย ผมชอบ sunflower มากสุดละ ดู ดูหน้าตามันยิ้มแย้ม โคตร โคตรดีเลย แล้วมัน แล้วมันพงึกหัวไปมา โยก โยกมือ ตึง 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 โยก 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 ดูแต่ต้นไม้ก็ลืมปลูกไปเลย อืม You have a medicine. ยิ่งคุณมี พระอาทิตย์มาก คุณก็จะสามารถปลูกพืชได้มากครับ อ๋อ แล้วครับ โอ้โห นี่กลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ โอ้โห นำโดยแกนนำ สปส แปะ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 โอ้โห ทันทดา อ่า ก็ได้ cherry bomb ฮะ cherry bomb นะครับ ก็สามารถ ระเบิด ซอมบี้ในพื้นที่ของ ของมันนะฮะ แต่ เราจะมาดูกันว่ามันจะระเบิดได้ เยอะไหมฮะ กุ้ง กุ้ง โย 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 เอ้ย เอ้ยเช
The zombies are coming.
เช เอ้ย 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 มาแล้ว เออ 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 ตอนนี้เราก็อยู่เลเวลที่หนึ่ง หนึ่งทับสามแล้วฮะ โอ้ ยังง่ายอยู่ ยังง่ายอยู่ครับ เปาะ แปะ เปาะ แปะ เปาะ แปะ เปาะ มันทำงานบริษัทเดียวกันหรือเปล่าฮะ ซอมบี้เนี่ย <laughs> ใส่ชุดเดียวกัน เนคไทก็เนคไทอันเดียวกัน กางเกงก็กางเกง โอ้ย สงสัยคนนี้จะเป็นยาม ยามหน้าประตูฮะ ทางเข้าบริษัท เออ ข้ามา ข้าจะมาทวงหนี้เจ้า เออ ข้ายังไม่ตาย ข้า เออ เออ เพื่อความโก้นะฮะ เราจะปลูก ซันฟลาเวอร์ไว้ข้างหน้าเลยนะ นี่ เท่เลย เท่เลยครับ เออ อย่าเพิ่ง เออ เขาหิวฮะ ผมก็เลยหาอะไรให้เขากินนะ ปะแปะปะแปะปะปะแปะปะแปะปะแปะแปะ ผมบอกว่าผมจะระเบิดให้ดูนะ ผมยังเก็บได้ไม่ครบเลยเนี่ย ใกล้แล้วครับ สอง อีกหนึ่งอัน มา มา ด่วน นั่นแหละ เออ ตุ่ม โอ้ โคตรจี้ เราก็ได้วอลนัทมาแล้วครับ โอ้โห สามารถบล็อกซอมบี้นะฮะ แล้วก็ป้องกันต้นพืชของเราได้นะครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้โห มาอีก โอ้ มาเป็นห้าแถวแล้วฮะ จบ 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 จุ่ม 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 ตุ่ม ตุ่ม
The zombies are coming.
โอ้โห ขู่กูด้วย คิดว่ากูกลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัว กลัวดิ โอ้โห แค่นี้ แค่นี้ มีแค่นี้ อย่ามา โอ้มาละ อย่ามา อย่ามา ยิงไปลูก นั่นแหละ ยิงไปเลยลูก ยิง ยิงนั่นแหละ รับรองว่ามันเข้ามาไม่ได้แน่นอน โอ้ เราจะทดสอบฮะด้วยการ ตั้งไว้ข้างหน้าเลยฮะ หน้าตา โอ้ ยิ้มอะ เหมือนจะดูดีนะฮะ โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว จอร์จมาแล้วจอร์จ ปง ปง โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันมาแล้วครับ มาแล้ว เจ้า เจ้าตายแน่ เจ้าต้องตาย <laughs> เออ โอ้ กินกันอย่างอร่อยเลยฮะ อิ่มหนำสำราญนะ อื้อหือ เจ้าเข้ามาไม่ได้หรอก <laughs> กลายเป็นหน้าบูดเลยฮะ โดนกินแล้วแหว่งด้วย อืม ตุ้ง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  ดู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  กูร้องอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห กินกันอย่างอร่อย อร่อยอร่อยนะฮะ อืม กิน กินเข้าไป นั่นแหละ กิน เอื้อ เวฟใหญ่กำลังจะมานะฮะ Final Wave ตุ้ม หายไปในพริบตา นี่ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ นี่เพื่อความมัน นี่ เอาอีก โอ้ เสียมแห่งความยุติธรรม ไม่ใช่ โชเวล เสียมว่า สามารถดึงต้นไม้ออกได้นะ แล้วก็สามารถปลูกมาแทนที่ได้ อ่าฮะ เราก็ขุดนะคลิกแล้วก็คลิกขุด ขุด อ่า อ่า เราก็ได้มาเล่นโบว์ลิ่งแล้วครับ โอ้โห ปง ปง อืม สนุกกันเลยทีเดียว ฮะ เออ จะบอกอะไรให้นะครับ อย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ยิ่งเราโยน โยนแล้วมันชน ตึงตึงตึงมากๆเนี่ย เราก็จะได้เหรียญมานะครับ เหรียญเงิน บางครั้งก็ได้เพชร บางครั้งก็ได้เหรียญทองนะฮะ แล้วก็ เครื่องตัดหญ้านะครับ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย นะ ก็ ถ้าซอมบี้เข้ามา ถึงตัวเราได้เนี่ย ก็ เครื่องตัดหญ้าก็จะตัด ตัดซอมบี้ให้ ตายหมดเลยฮะ แต่ถ้า มันเข้ามาอีก อีก อีกครั้งนะฮะ ก็ ก็ over เลยฮะ game over ทันทีเลย นี่ฮะ ตัวอย่างฮะ ปึ้ง ตึ้ง ตึ้ง นี่ ยิ่งชนเยอะ ยิ่งได้เงินเยอะ จะมีเหรียญออกมาให้เก็บนะฮะ แต่ตอนนี้ มันน้อยมากนะ เอ้ย ขออีก นั่นแหละ เอ้ย มีอีกไหม นั่นแหละ กรุง เย้ มันกระต่ายอ่ะ หนู กระต่ายกับหนู โปเตโต้ไมล์ ฮะ ก็ เราก็สามารถปลูกมันนะฮะ แล้วก็รอให้มัน ผุดขึ้นมา แล้วก็จะระเบิดใส่ซอมบี้ฮะ อ่า งั้นผมขอพักไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเรามาต่อกันใน part หน้านะครับ จะเป็นอย่างไรต่อไปกับสวนของเรานะฮะ ก็ ติดตาม part หน้าครับ ขอบคุณครับ